ดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขอบอกว่า เอ่อ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็เหนื่อยใจเหนื่อยกายค่ะ เราก็ทำให้มีความรู้สึกว่าคิดเยอะคิดมาก ก็ให้ระวังในเรื่องของความคิดด้วย คิดดีๆนะคะ ความคิดมีตัวตนคนเป็นอย่างที่คิดนะคะ ถ้าคิดดีจักรวาลก็จะจัดสรรสิ่งดีๆ ถ้าคิดไม่ดีจักรวาลก็จะจัดสรรสิ่งนั้นให้กับเรา เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความคิดในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของงานค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แล้วก็งานค่อนข้างเยอะ แต่ก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องงานให้เราได้รู้สึกดีขึ้น ส่วนในเรื่องของอ่าการเดินทาง การติดต่อต่างประเทศนะคะ การขยายงาน อันนี้ไปได้ดี แต่ก็เหนื่อยนะคะ ก็คืองานเยอะนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการเงินงานเยอะงานก็มา เอ่อ เงินก็มาค่ะ มาแล้วนะคะ ก็ใช้เยอะด้วยนะคะ อาจจะหมดไปกับในเรื่องของบริวาร หมดไปเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพการดูแลตัวเองก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ให้ระวังถ้าเกิดว่าหายใจไม่ออกหายใจติดขัดไปดูแล แล้วก็ตรวจในเรื่องของหัวใจสักนิดหนึ่งก็จะดีมากๆเลย ทีนี้ในเรื่องของความรักค่ะ คนที่เป็นโสดช่วงนี้นะคะ หยุดก่อนนะคะ เป็นโสดต่อไปก่อนนะ ยังไม่ต้องหาใครเข้ามานะคะ เพราะจะทำให้มีปัญหาส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรนะ คู่ของคุณน่ะ ก็จะมองแต่เรื่องไม่ดี คิดแต่เรื่องไม่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกกุ้มอกกุ้มใจ บางคู่ก็อาจจะแยกห้องแยกเตียงนอนนะคะ แล้วก็ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกันได้ ให้ระวังนะคะ ส่วนสุขภาพบอกไปแล้วนะคะ ในเรื่องของหัวใจให้ไปตรวจ ทีนี้เลขหน้าไพ่ค่ะ ก็คือเลขสามนะคะ เลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็สามค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เมื่อดูแล้วกดใจส้ม <laughs> ขอโทษค่ะ ติดไลค์นะคะ ถ้าดูแล้วก็กดหัวใจให้ด้วย แล้วก็เขียนคอมเมนต์นะคะ กด repost กดแชร์เป็นธรรมทาน อาจารย์แม่พิมพ์วรายิปซีเราก็พบกันคลิปต่อไปนะคะ